เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ทำการจุดธูปนะครับสำหรับการที่
อิมินา สักกาเรนะธัมมังปูเชมะ
เราได้เสี่ยงทายนะครับเปิดบุญเปิดบารมีและที่สำคัญที่สุดนะครับ
อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเช
นะ เปิดทรัพย์เบิกทรัพย์ที่คำชะโนดนะครับอาจารย์ต้องบอกว่าเป็นพิธีที่
มะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สุดอลังการแล้วก็เรียกได้ว่าบารมีแบบล้นล้นแบบ
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ล้นด้วยบุญล้นด้วยบารมีกันจริงๆเลยนะครับ
มิ สวากขาโต
ถ้าใครที่ฟังอยู่ตอนนี้สวัสดีจ้าที่รักค่ะ
ภะคะวตาธัมโม
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์
ธัมมังนัมมัสสามิ
ธูปนะคะสองแท่งที่กำลังจะจุดนะคะในวันนี้และวันพรุ่งนี้เนี่ย
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
นะคะเป็นคลิปวิดีโอจากคำชะโนดนะคะ
สังฆังนะมาม
เราไปทำพิธีจุดธูปที่คำชะโนดมา เพราะฉะนั้นใครฟังอยู่
ิ
ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะคะ เลขธูปนะที่รักนะคะ เวลาเข้ามาดูแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทิ้งเป็นระยะเวลานานนะ ต้องอ่า สลับกับอาจารย์ทั้งสองคนด้วยนะคะ เพื่อให้คลิปเนี่ยไม่ปลิวพูดง่ายๆนะที่รักนะคะ สวัสดีที่รักเป็นระยะเวลานานนะ
อ่า
เลขธูปปังๆมาแล้วจ้า ภาพเสียงชัดเจนไหมจ้าที่รักขานะคะธูปแท่งแรกมาแล้วงวดนี้รวยจ้า
วันนี้รวยครับอ่ะอาจารย์เปิดไมค์หรือยังคะ
เปิดแล้วค่ะอาจารย์
เสียงดูกล้องกล้อง
งวดนี้รวยจึงงวดนี้รว
อ่ะ
ยนะคะสวัสดีที่รักจ๋าสวัสดีพี่มหาเศรษฐีนะที่กำลังทยอยเข้ามาอยู่ตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กันที่รักขาวันนี้มี เข้ามาแล้วนะคะ
อาจารย์คะ อาจารย์ปิด
เพื่อไม่ให้เป็นการ
อาจารย์ลองปิดแล้วเปิดเสียงใหม่หน่อย
มันมันค้างเครื่องชาร์จหรือเปล่าคะอาจารย์
อ่าอาจารย์ดึงออกอาจารย์ยังไม่ได้เปิดนะ
สวัสดีที่รัก
อาจารย์เอาออกเลยค่ะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียบค่ะ
มาแล้วจ้า
อ่ะโอเคมาแล้วค่ะ
มาแล้ว ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กันที่รักค่ะ
กดไลค์กดแชร์ครับ กดไลค์กดแชร์แบ่งปันกันนะครับ
แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะคะวันนี้เราจะเฉลยเลขธูปแท่งแรกจากคำชะโนดนะคะพรุ่งนี้เป็นเลขธูปแท่งที่สองจากคำชะโนดนะที่รักนะคะซึ่งตอนจุดเราก็ตื่นเต้นมากแล้วก็รอบนี้หาซื้อง่ายมากซื้อตัวเขาเรียกอะไรเอ่ยซื้อท้ายลอตเตอรี่ง่ายมากๆเลยค่ะที่รักค่ะนะเป็นเลขที่ซื้อง่ายมากนะแล้วก็ตอนที่เราทำพิธีเนี่ยบ่งบอกได้ว่า พ่อปู่กับแม่ย่าเนี่ยรับรู้นะคะพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าปทุมมาเนี่ยรับรู้แน่นอนนะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะที่รักขานะคะวันนี้มีการเรียกไลค์เรียกแชร์แน่นอนนะจ๊ะที่รักนะคะอ่าให้ดูเซิร์ฟเซิร์ฟเป็นน้ำจิ้มเดี๋ยวตัวที่สองต้องเรียกไลค์เรียกแชร์แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รักใคร่เมตตาแล้วก็ อยากสนับสนุนนะคะเลขธูปของเรานะคะนะ ก็ไม่เรียกเป็นเงินนะคะเรียกเป็นไลค์เรียกเป็นแชร์แทนนะคะวันนี้กดไลค์กดแชร์ไว้เลขธูปแท่งที่สองพรุ่งนี้ไขว้เลขให้ด้วยนะที่รักนะเลขธูปจากคำชะโนดใช่ค่ะเพราะว่าเราไปทำพิธีที่คำชะโนดมานะคะเราไปทำพิธีที่คำชะโนดมาเราเลยนะคะไปจุดมาวันที่หกที่ผ่านมานี่เองนะคะเพราะฉะนั้นใครฟังอยู่เป็นถือว่าเป็นโชคดีของคุณสั่งขันน้ำมนต์ได้ส่องไปกันแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะสำหรับแฟนเพจใหม่ใครเป็นแฟนใหม่ยังไม่เคยส่องขันน้ำมนต์นะที่รักนะเดี๋ยวเราจะมาส่องเลข จากขันน้ำมนต์ด้วยนะนะเดี๋ยวมีการเว้นช่วงให้ส่งเลขขันน้ำมนต์ด้วยเพราะว่าตอนทำพิธีเนี่ยเราทำพิธีในในเรื่องของการทำน้ำมนต์ด้วยนะคะ นะจ๊ะ
อ่ะตอนนี้ครับ
มาแล้
สามพัน
วมาแล
สาม้พันเจ็ดร้อย
ว
ท่านอาจารย์ชัดขอคนละหนึ่งในหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับนะเปิดบุญเปิดบารมีเปิดการมองเห็นให้เพจอาจารย์ชัดด้วยนะครับและที่สำคัญนะวันนี้เรามาเพื่อแบ่งปันเรามาเพื่อนะครับมอบให้แฟนเพจหลายคนบอกอาจารย์หนูเป็นวันรอคอยมากเลยวันนี้เป็นวันที่แบบ อยากจะได้แนวทางนะให้ไป เอ่อเขาเรียกว่าไปเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภกันนะครับนะให้เป็นแนวทาง
นะคะ สำหรับใครที่ฟังอยู่นะที่รักนะสวัสดีที่รัก หวยฉันมาแล้วจ้า ยังไม่เห็นเลขใช่ไหมจ๊ะครั้งนี้อยู่ลึกหน่อยจ้านะคะมุมกล้องมุมกล้องทำให้ดูเหมือนลึกเลขลึกลงไปหน่อยนะคะนะเราจะไปเจาะลึกนะคะสามตัวตรงจากคำชะโนดกันนะที่รักนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เข้หน่อยได้ไหมคะนะคะวันนี้นะคะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะที่รักนะคะถือว่าเป็นเลขดีธูปแท่งธูปของอาจารย์เข้เนี่ยตั้งแต่สิบเก้ามีนาจนถึงปัจจุบันเนี้ยเลขธูปไม่เข้านะคะไปแค่สองงวดเท่านั้นนะคะตั้งแต่ไปขอจุดธูปมาเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จากคำชะโนดนะคะอาจารย์เข้ไปทำพิธีครั้งแรกเมื่อสิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้นะเป็นการทำพิธีนะคะเสริมสิริมงคลกับตัวเองกับธุรกิจของตัวเองแล้วก็ยังมีการเอาเครื่องรางหนึ่งรุ่นนะคะอ่าขอโทษค่ะหลายรุ่นหนึ่งในสี่ของพญานาคที่นำไปก็คือรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นรุ่นแรกนะคะพญานาครุ่นนี้จะอยู่หลังกระถางธูปตลอดเลย แฟนเพจนี่บอกอยากได้นักอยากได้หนาเลยนะคะกลางเดือน ธันวานี้จะประกาศหมดแล้วนะไม่น่าจะถึงสิ้นเดือนหรอกนะคะน่าจะประกาศหมดนะคะนะหมายถึงว่าเราจะไม่ทำเพิ่มนะคะแล้วก็ใครฟังอยู่ตอนนี้นะคะตั้งแต่ทำพิธี พ่อปู่รุ่นนี้มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะเลขธูปไม่เข้าแค่สองงวดเลขธูปในเพจของเราจะจุดแบบนี้ค่ะที่รักขาฝากกดไลค์กดแชร์นะที่รักนะคะเลขธูปในเพจของเราจะจะจุดแบบนี้ สามีจุดหนึ่งแท่งภรรยาจุดหนึ่งแท่งเรามีไขว้เลขให้ด้วยนะที่รักนะคะสำหรับใครที่อยากได้ก่อน ซี เอฟ สินค้านะคะหลังจากทำพิธีจุดแล้วเนี่ยเราก็จะส่งไปในกล่องให้นะคะเพราะเราปล่อย ซี เอฟ สินค้าเป็นประจำอยู่แล้วเพราะเพจของเราตั้งมาเพื่อการปล่อยวัตถุมงคลเป็นหลักรองลงมาคือการสวดมนต์ไหว้พระพาทำบุญนะคะส่วนที่สามคือการให้สูตรนะคะให้แนวทางการซื้อลอตเตอรี่ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะคะแต่ถ้าเกิดว่านี่ไงใครเนี่ยคุณสุธิลาเขาบอกว่าได้ปู่มาถูกทุกงวดเลยค่ะนะคะใครที่เป็นแฟนประจำขอเสียงหน่อยถูกเกือบทุกงวดจริงไหมได้พ่อปู่รุ่นนี้ไปแล้วถูกเกือบทุกงวดจริงไหมไม่เข้าแค่สองงวดจริงหรือเปล่าไหนใครเป็นขาประจำอยู่ด้วยกันมาสี่ห้าปีหกปีบางคนอยู่ร่วมกันจนหกปีนะเพจเก่าหายไปแล้วยังตามจากเพจเก่ามาเพจใหม่ไหนขอเสียงหน่อยนะจ๊ะสำหรับใครเป็นขาประจำขาประจำใครเป็นแฟนใหม่ใครเป็นแฟนใหม่ยังคือยังดูไม่ถึงสามเดือนนะเนาะทดลองใช้งานดูก่อนว่าเอ๊ะปังจริงหรือเปล่า
มีมีแบบ
แม่นไหม
มีรุ่นมีรุ่นทดลองใช้ด้วยอาจารย์
นะคะ ทดลองใช้งานได้นะจ๊ะที่รักนะคะ
อ่ะกดไลค์กดแชร์ครับตอนนี้เลขธูปกำลังเปิดแล้ว
ตอนนี้กี่ไลค์กี่แชร์แล้วคะเลขธูปนะคะของเรานะคะกำลังจะออกเลขแรกแล้วแต่ว่าหนึ่งเลขเนี่ยเราต้องสลับกับการพูดหนึ่งครั้งนะคะเพื่อให้คลิปของเราเนี่ยยังคงอยู่ได้นะคะนะเพราะว่าอาจารย์เข้เคยไลฟ์ครบเลย ครบทีเดียวเลยนะคะบังเอิญว่าคลิปปิวนะคะวันที่สองนี่โอ้โหเป็นเรื่องเลยนะคะวันนี้ใครเข้ามาขอกดไลค์กดแชร์เปิดกำเปิดการมองเห็นเป็นกำลังใจให้อาจารย์ชัชอาจารย์เข้หน่อยได้ไหมจ๊ะพี่พี่จ๋า ธูปงวดนี้สำคัญมากนะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าธูปงวดนี้ไปทำพิธีไกลถึงอุดรมาเลยนะคะไปถึงถิ่นนะคะไปถึงวังนาคินมาเลยทีเดียวนะคะไปทำพิธีจุดธูปเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาค่ะนะคะใครฟังอยู่นะอยากแบ่งปันเพื่อนๆของเราอยากเปิดการมองเห็นเพจของอาจารย์เข้เนี่ยโดนล็อกมาทีนึง โดนล็อกทีนึงสามสิบวันที่รักขาเพิ่งเปิดการมองเห็นมาน่าจะไม่ได้น่าจะร่วมๆประมาณเกือบเกือบครึ่งเดือนแล้วที่เปิดการมองเห็นมานะคะฝากที่รักนะคะนะฝากที่รักช่วยกันกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นให้อาจารย์เข้หน่อยได้ไหมที่รักจ๋า
เอาตัวแรกกำลังมาแล้ว
ตัวแรกกำลังจะมาเอ๊ะพี่ๆบอกมองยังไงก็ยังไม่เป็นเลขเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆที่รักเดี๋ยวเลขจะโผล่ด้วยความที่เราไปถึงที่นู่นนะเราไปขอมาถึงที่ดูซิว่าเลขอะไรจะมาเลขแรกนะคะ
ดูสิครับว่าเลขแรกอะไรจะนะ
นะคะ วันนี้มีการขอไลค์ขอแชร์แน่นอนนะคะพี่ๆท่านไหนที่ดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้อาจารย์เข้หน่อยนะคะนะและอาจารย์เข้จะได้เปิดสามสามตัวให้ นะคะเปิดให้สามตัวนะคะแต่ต้องเปิดทีละตัวก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปปลิวนะคะ
อ่ะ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 
เอ๊ะมันยังไงนะ
อ่ะอ่ะอ่ะบอกเลยครับอาจารย์
มันอะไรนะมันอะไรที่รักมันอะไรมันอะไรมันอะไรนะคะ สวัสดีอภิมหาเศรษฐีทุกคนทุกท่านนะอาจารย์ชัดเขียนได้ไหมคะว่า จุดที่คำชะโนดนะคะ เลขนี้เราธูปนี้นะคะธูปสองแท่งของงวดนี้เราจุดที่คำชะโนดมานะคะเราไปทำพิธีที่คำชะโนดนะคะในเรื่องของการเสริมสิริมงคลแล้วก็การไปถวายเครื่องบูชานะคะนะเครื่องบวงสรวงให้ท่านเนี่ยวันที่หกเนี่ยเป็นชุดใหญ่เลยชุดอลังการมากชุดหนึ่งประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะเพราะว่าแฟนเพจกับอาจารย์เข้เนี่ยก็เข้ามาตลอดทุกงวดเลยนะคะมีไม่เข้าเพียงแค่สองงวดเท่านั้นนะคะตั้งแต่สิบเก้ามีนาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
เอาละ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 
ใครขาประจำ เร็ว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 ที่รักเลขแรกเลขอะไรจะเห็นกันไหมเอ่ย
อาจารย์ขา
สวัสดีที่รัก
งวดนี้พ่อปู่มาเพื่อให้โดยเฉพาะเลย งวดนี้พ่อปู่มาเพื่อให้โดยเฉพาะ
เลขแรก เลขแรกก็ตรงกับเลขเด่นที่อาจารย์เข้บอกในสูตรไว้อยู่แล้วนะคะนี่จุดคนละวันนะ
ว้าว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 
บอกเลขเด่นก่อนด้วยนะอาลาลา นะคะ สวัสดีสวัสดี เจ็ดมาพิมพ์ให้หน่อยค่ะตรงกับเลขเด่นในสูตรพอดีนะคะ เลขเด่นในสูตรก็คือเจ็ดกับเก้ามานะคะเดี๋ยวเราลองดูกันซิว่าเจ็ดมาจริงไหม มาแล้วนะเจ็ดมาแล้วนะคะ เจ็ดมาที่รักพิมพ์ให้หน่อยได้ไหมคะ ที่รักจ๋าพิมพ์ให้หน่อยได้ไหม เจ็ดมาคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่แคปรูปหน้าจอไม่เป็นเดี๋ยวรอพี่ๆเขาช่วยกันพิมพ์ให้นะคะมันก็จะขึ้นที่คอมเมนต์นะคะคุณพ่อคุณแม่หากระดาษปากการีบหาสมุดวิชาการมาจดอย่างเร่งด่วนเก็บไว้พิจารณานะคะ ตัวเลขให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะที่รักนะคะนะคะเพราะเวลาซื้อก็คือเงินไผเงินหมันนะพ่อแม่พี่น้องนะคะนะลอตเตอรี่คนละใบครึ่งใบนะที่รักนะคะ เจ็ดมาเจ็ดมาอาจารย์ขา
ค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะที่รัก
อ่ะ เดี๋ยวแฟนเพจที่ดูเลขเลขขันน้ำมนต์นะอาจารย์แล้วก็มาดูเลขธูปเดี๋ยวดูเลขลอตเตอรี่อาจารย์ทุกคนจะอ๋อทันทีเลย
เดี๋ยวเราจะเว้นจากเลขธูปพอถึงตัวที่สองเสร็จแล้วอาจารย์เราจะ ปล่อยเลข
ยังยังไม่ได้อาจารย์ต้องต้องปล่อยครบเราถึงจะโชว์โชว์โชว์ได้
อ่าถึงจะโชว์ลอตเตอรี่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่เราถึงจะโชว์ได้
อ๋อได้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 นะคะ นะนะคะเลขธูปของเราปังมากนะคะ
อะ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 
อะอะอะ อะอะไรอะที่รัก เลขอะไรวะ บอกตรงงวดนี้เลขธูปซื้อง่ายมากนะคะน้อยหางมากขอบอกเลยค่ะ
เนาะ อาจารย์ อาจารย์ชัดว่าซื้อง่ายมากอะเลขธูปงวดเนี้ย่
ใช ใช่
คือเป็น
เลขอะไรมาจ้ะที่รักอะไรมาเนี่ยนะคะ
คือการไปขอพ่อปู่แม่ย่าครั้งนี้เป็นการขอที่ ที่เรียกได้ว่า มีความรู้สึกว่าการขอพ่อปู่แม่ย่าครั้งเนี่ย สำเร็จตั้งแต่ตั้งใจไป ตั้งใจไปทำพิธีและสำเร็จนะครับก็
ที่รักที่รักที่รักรู้หรือเปล่าว่าตอนที่ตอนที่เราทำพิธีนะคะเดี๋ยวเราบอกก่อนเนาะตอนที่เราทำพิธีเนี่ย เราเห็นเจ็ดตัวแรกเราก็คิดว่าโอ้โห พญานาคได้มารับรู้นะคะพอเจ็ดตัวที่สองรู้เลยค่ะที่รัก ว่าพญานาคนะเขาได้ เขาได้ มาหาเราได้มารับรู้ได้มารับเรื่องในของการในเรื่องของการบวงสรวงนะ อ่าเจ็ดเจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นเจ็ดมาที่รัก
เจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เด่นเจ็ดเน้นเจ็ดฟันเจ็ด
เน้นเจ็ดฟันเจ็ดเลยนะคะ
เด่นเจ็ดเน้นเจ็ดฟันเจ็ด
และปีนี้ดันเป็นปีของเจ็ดอีกต่างหากนะคะนะคะปีนี้ยังเป็นปีของเจ็ดอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ยใครฟังอยู่นะคะ เจ็ดเจ็ดสุดปัง เจ็ดมาจะเจ็ดมา เจ็ดมาจ้า นะคะ ใครดูวันนี้พรุ่งนี้มาดูด้วยนะที่ราคานะคะพอทูบจุดสองแท่งนะที่คำชะโนดนะคะจุดสองแท่งเดี๋ยวจะไขว้เลขให้ดู นะปล่อยแล้วนะปล่อยแล้วนะคะกราบขออภัยเวลาพูดได้ปล่อย ซี เอฟ สินค้าแล้วมันก็มันนะที่รัก <laughs> งวดนี้รวยจ้า ตัวที่สามมานะคะใครจะซื้อตัวกลับก็เจ็ดเจ็ดใครจะซื้อตัวกลับอีกก็เจ็ดเจ็ดค่ะที่รัก <laughs>
<laughs> เอ๊ะถ้าไปแล้ว
ตัวตรงๆก็เจ็ดเจ็ดที่รักตัวกลับก็เจ็ดเจ็ดนะคะ
กลับ
เลขธูปมาแล้วนะ พี่ๆก็ในขณะที่ดูตัวเลขพี่ๆก็พิมพ์ปอป่าเลขเก้ากันเต็มเลยนะคะเพราะเหลือ
เหลือแค่หมื่นขวด
เมื่อวานจริงๆนะเหลือแค่ แปดพัน เจ็ดพัน กว่าขวดนะคะแล้วก็มีที่ที่บ้านที่ต่างจังหวัดอีก
ดึง
สองพัน กว่านะคะ
เราดึงเพิ่มมาเป็นหมื่นขวด
อ่าแล้วดึงเพิ่มให้แล้วก็ถือซะว่าเป็นเลขกลมๆให้หมื่นขวดนะคะวันนี้นะขวดละเก้าบาทค่าจะส่งชิ้นแรกห้าสิบชิ้นต่อไปชิ้นละสิบบาทจ้ะ
อ่ะ มามามา <laughs> แฟนเห็นหลายคนบอกอาจารย์
คุณลักษณ์สวัสดีจ้าเพจจริงจ้ะพี่จ๋า งวดนี้รวยจ้าเดี๋ยววันนี้บอกเลขนอนมานะคะเลขที่ฝันนะคะ หุยฝันดีอ่ะ จะเล่าก็ต่อเมื่อ หนูจะบอกว่าเลขฝัน
ตอนนี้ตอนตอนนี้ยอดไลค์ยอดแชร์เป็นไงบ้างอาจารย์
อาจารย์หนูจะบอกว่าเลขฝันหนูก็เลขธูปเหมือนกันเลยตรงกันเลย
จริงเหรอ
จริง พี่ๆเห็นเลขฝันอาจารย์เข้นะจะบอกเลขนอนมาที่นี่เขาเรียกเลขนอนมานะคะ
จริงเหรอ
อย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวให้เลขนอนมาด้วยนะคะ
ตรง ตรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ตรงมากเลยล่ะ พี่ๆจะร้องโอ้ my god อย่างนี้เลยนะ
โหยตัวที่สามตัวที่สามนี่ห่างห่างหน่อย
จริงๆ
เอ๊ะแล้วจะออกเจ็ดเจ็ดยังไง
นะคะเห็นเจ็ดเจ็ดแล้วซื้อลอตเตอรี่สองตัวตรงๆก็เจ็ดเจ็ดค่ะนะคะสองตัวกลับก็เจ็ดเจ็ดนะที่รักนะ
เจ็ดเจ็ดนะ จะกลับหรือจะไม่กลับ
ซื้อง่ายนะคะนะคะ
เอ้าเอ้ามนมน
อ่า มีคนบอกว่าธูปแตกแล้วสามตัวแตกแน่นอนที่รัก
มามาสามตัวแตก
จะสองตัวแตกหรือสามตัวแตกต้องมาลุ้นกันแล้วนะ <laughs> นะทันไหมที่รักทันไหม มีภาพเสียงใครภาพค้างบอกได้นะคะที่รักค่ะนะคะ
เออ
สำหรับใครค้างออกแล้วเข้าใหม่นะที่รักนะคะ
อาจารย์ ธูปข้างบนมันแตกนะ
จ้าสามตัวแตกสิจ้า
ใช่
รออะไรหรือสองตัวแตก
อาจารย์เอา เอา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 
มาแล้วมาแล้วมันมนมนที่รัก
มาแล้วมาแล้ว
มันมนมนนะนะคะคราวนี้ไม่ใช่เจ็ดแน่นอนนะไม่ใช่เจ็ดแน่นอนนะคะมนมนค่ะที่รักขานะคะเอาเรามาลุ้นกันนะคะที่รักนะคะ
อะไรล่ะ
สวัสดีที่รัก เลขธูปปังๆมาแล้วจ้า พี่เขาบอกเจ็ดเจ็ดเจ็ดบอบอแมนบอแมนพ่อแม่พี่น้องนะคะ
มันมันมนมาแล้ว
<laughs> มันมนมันมนมันมนค่ะที่รักห้าบ่อไส้ห้าบ่อไส้นะคะบ่อไส้เลขห้านะคะ
เออมีคนบอกเจ็ดเจ็ดศูนย์เออ
เลขห้าบ่มนนะคะจะมีเป็นรายได้มั่งสามแปดเก้านะคะหกนะคะใช่ไหมมนมนศูนย์นะคะ
ใช่
นะสามตัวแตกแน่นอนนะคะหลังจากที่เราดูทูบเลขทูบแตกแน่นอนนะคะพี่จ๋านะคะ
อ่ะ มา มา เออมันเหมือนแปดเนาะ
มันเหมือนแปด
มันเหมือนแปดเนาะ
ใครดูครั้งแรกก็เหมือนแปดที่รัก
เนาะตอนที่เราดูกันแล้วเราก็ลุ้นแบบ
อาจารย์เข้มองก็เหมือนแปดตอนแรกอะนะฮะ
แปด ยังไงก็เหมือนแปดนะแต่เออ
เหมือนไหมอาจารย์ว่าเหมือนไหม
เหมือนเหมือนมาก
ตอนแรกดูแว็บแรกอะโอ้โหแปดมาแน่เลย
ตอนแรกก็ลุ้นเลยว่าแปดแน่แปดแน่
อืม
แต่ไม่ใช่ฮะ
เออ ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ฮะ
ใครที่หวังว่าเป็นแปดไม่ใช่ค่ะที่รักค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ฮะ
อีกสองวันรวยจ้า ธูปให้ฟรีเด้อไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะที่รักนะคะแต่เพจเนี้ยเลขธูปเข้าสิบเก้ามีนาจนถึงปัจจุบันเนี้ยนะคะสิบเก้ามีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จนถึงปัจจุบันเนี้ยไม่เข้าไปแค่สองงวดค่ะ
อาจารย์ขา
นะจ๊ะ
งวดจำได้ไหมงวดที่เราไปที่คำชะโนด
จ้ะ
ไปที่คำชะโนดแล้วเราไป
ลูกงวดนั้นก็มีเจ็ดค่ะอาจารย์
งวดนั้นก็มีเจ็ด
เออนั้นก็มีเจ็ด
เราไปทำพิธีกลับมา
เพราะเราบอกเราเรายังพูดกันเลยว่า
หลังจากเราไปทำพิธีกลับมาเก้าเจ็ดสอง
ใช่ไหม
ได้กันทั้งเพจถูกสามตัวตรงเลย
เออใช่เราไปทำพิธีกลับมาแล้วเราก็มาได้เก้าเจ็ดสองอีกนี่นะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
เก้าเจ็ดสองสามตัวตรงเลย
นะ นะพี่ๆก็พี่สุภาพรเขาก็บอกลูกทูบเริ่มแตกแล้วสงสัยจะสามตัวแตก <laughs> คิดเหมือนกันถ้าสามตัวไม่แตกสองตัวต้องแตกแน่นอนนะคะที่รักคะ เจ็ด เจ็ด เก้าสุดปังพี่ๆพิมพ์ให้หน่อยค่ะ
เจ็ดเจ็ดเก้าสุดปังวู้
นะคะ นะสำหรับวันนี้เลขเลขธูปถ้าจะไปตัดซื้อสองตัวซื้อง่ายมากค่ะเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเก้านะคะที่รักนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวมาดูลอตเตอรี่อาจารย์ชัดกันแน่และเดี๋ยวอาจารย์ชัด
อ่า แล้วเรามาดูลอตเตอรี่กันที่รักมา
อาจารย์ชัดจะฟันธงให้เลยว่าเลขไหนที่อาจารย์ชัดซื้อเยอะที่สุดและเลขไหนที่อาจารย์ชัดชอบมากที่สุดวันนี้จะพูดให้แฟนเพจฟังว่าเลขไหนที่ซื้อเยอะและเลขไหนที่ชอบแล้วต้องบอกว่าเป็นเลขที่มั่นใจมากมากเลยวันนี้นะครับเดี๋ยว
นะ เดี๋ยวเรียงเรียงลอตเตอรี่ก่อนนะที่รักนะฮะ
เดี๋ยวจบจบจบจากเลขนี้ก่อนนะจบจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า เจ็ด เจ็ดเก้าค่ะที่รักค่ะ เจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ นะ วันที่ไปคำชะโนดเนี่ยอาจารย์ชัดเนี่ย เขาเขาดีใจมากนะคะพี่ๆที่ ที่ที่ขายลอตเตอรี่อยู่แถวนั้นนะโหโห คัดไว้ให้เต็มเลยค่ะนะคะ
อ่ะแฟนเพจครับอ่ะใครอยากจะแคปไว้ดูใครอยากจะแคปไว้ดูแคปไว้แคปไว้นะ
แคปไว้ก่อนนะคะแคปไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะขึ้น ขึ้นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะคะลอตเตอรี่ให้ดูไกลๆนะคะว่าเราซื้อลอตเตอรี่อะไรบางส่วนก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้โชว์หมด วันนี้โชว์บางส่วนก่อนนะคะ บางที่โชว์โชว์วันนี้โชว์โชว์บางส่วนก่อนนะ นะคะ
อ่ะใครจะแคป
ใครจะขึ้นเหนือล่องใต้ตามสะดวกสบายนะพี่จ๋านะคะ
อ่ะใครจะแคปครับอ่ะ
capture ได้เลยค่ะ
ใครจะแคปใครจะแคป
อ่าพี่ๆ capture ได้เลยนะ เดี๋ยวอาจารย์แค่ขึ้นลอตเตอรี่ให้แล้วก็เลขเลขนอนมาเลขก็คือเลขในฝันนะคะเดี๋ยวจะบอกทีเดียวเลยได้อาจารย์ชัดจะได้พาสวดมนต์เนาะ นะใครที่ทำพิธีอะไรมาแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของ อดวงไม่ค่อยดีนะคะทำอะไรแล้วไปไม่ค่อยประสบความสำเร็จลองสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแบบเบิกบุญเก่ากับอาจารย์ชัดมาใช้นะ
อ่ะอาจารย์ขา
อาจารย์จ๋ามาช่วยอาจารย์ช่วยหนูหน่อยค่ะ
หลังจากที่เลขธูปเรานะฮะออกไปเรียบร้อยแล้วเราจะมาดูเลขนะครับ
จ้ะ ลอตเตอรี่
เลขลอตเตอรี่
สนับสนุนการซื้อลอตเตอรี่นะคะเจ้าของเพจซื้อลอตเตอรี่เยอะมากนะคะ งวดนี้หลายหมื่นอยู่ค่ะนะคะพี่จันนะคะ
สนับสนุน
งวดนี้รวยจ้า ที่เห็นโชว์นี่ฉันไม่ได้ขายฉันเอามาโชว์แต่ฉันซื้อแล้วนะคะ ไม่ได้ขายหวยออนไลน์นะคะไม่ได้ขายลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะ เจ้าของซื้อมาเองแบ่งเพื่อนๆดูว่าเราซื้ออะไรไว้นะคะเพื่อนๆจะได้ลองไปหาดูตามตลาดใกล้บ้านเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดไปตลาดเลยนะเอางั้นนะ
น่ะนี่ครับซื้อไว้เยอะสุด
อ่าซื้อไว้เยอะนะคะอาจารย์มางี้ค่ะเดี๋ยวพร้อมกันเลยดีกว่าแล้วนับหนึ่งถึงสิบนะ
ให้แฟนเพจแคป
ให้แฟนเพจแคปนะแฟนเพจพร้อมไหม ลอตเตอรี่ห้ามโชว์บ่อยอีกมันเป็นการสนับสนุนให้แฟนเพจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายแฟนเพจ
อ่ะแฟนเพจดู รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่มั้ง
ลอตเตอรี่เขาห้ามขึ้นโชว์นาน เพราะว่ามันหนึ่งผิดกฎสองเขาบอกว่าเรา คนโชว์เนี่ยสนับสนุนให้เล่นพนันนะแต่ว่ามันก็มีขายทั่วไปในตลาดนัดนะ ยังไม่ค่อยเข้าใจ <laughs> เอ้าเขาว่าอย่างนั้นเราก็ว่าอย่างนั้นเอาพร้อมไหมจ๊ะพี่จ๋าพร้อมแล้วขึ้นเลยนะ
อย่านับหนึ่งถึงสิบนะ
หนึ่ง สองสักซ้ำมาแล้วซ้ำแล้วมาหน้าจอเลยนะ
หนึ่งสองสาม
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
นี่จ้า
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ
สิบ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งที่รักแป๊บเดียว
มันโชว์นานไม่ได้
มันโชว์นานไม่ได้เดี๋ยวอีกอีกอีกครั้งหนึ่งอาจารย์เดี๋ยวทันบ่ค่ะทันบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ เห็นหวยอาจารย์แค่คอแห้งเลยสิพี่ๆอ่ะ
<laughs>